ตั้งโหวตมันต้องมานั่งเลือกพิมพ์ชื่อ killer เข้าไปมันมีหลายตัว
สวัสดีครับ
เอาแบบนี้แหละง่ายดีครับ มีคนอยู่แล้วแหละตรงเนี้ยมันจะไม่มีได้ยังไงวะใช่ป่ะ เอ๊ะอยู่ล่างไอสัตว์
มา
<laughs> อยู่ล่าง เขาน่าจะวิ่งอ้อมขึ้นมาตรงนี้แล้วป่ะ เอ้าไปไหนวะ เย็ดเคมีมาเทศว่ะ อ๋อเปิดคามุย กูไล่เลยอ่ะ
แล้ว
เอาทางตัน อะไรเปิดคามุยน้อง น้องใส่เปิดคามุยมานะน้องต้องจำไว้นะน้องต้องเซตฉากด้วย ถ้าน้องไม่เซตฉากไม่ได้นะน้อง น้องไม่เซตฉากไม่ได้นะครับ น้องจำเป็นที่จะต้องเซตฉากนะครับแล้วน้องก็ต้องใส่กัดไม้ด้วยนะครับ โอ้โหนิดเดียว ไม่ทันน้อง เดี๋ยวรอจบนี่ก่อน เฮ้ยอะไรอ่ะสปินเหรอ เฮ้ยสัตว์สปินไหมเนี่ยไม่มีสปินกูส่งแบนนะไอ้เหี้ย คนจีนด้วย ไม่มีกระสปินกูส่งแบนนะเพื่อน อยู่ดีแม่งปรูดเลย ฮะ เอ้า อะไรวะ เอ้า ไปไหนวะ แย่แล้วผมไม่ได้ไปกระทืบเครื่องเลยอะ ไม่ทัน มันน่าจะบูนแถวนี้ โอ้โห น่าอยู่นั้นปะ หาคอเด็ดไม่เจอแล้วครับ ตั้งใจเล่นอยู่นะทุกคน เกมมันตึงจัด โอเค อ้าวได้เล่นไอสัตว์มัวแต่บูน ได้เล่นกูบอกเลยแค่นี้แหละว่าได้เล่น
ออกโอ้โหมาอีก
ได้เล่นไม่มีลุก บอกได้คำเดียวเลยว่าได้เล่น ได้เล่น ได้เล่นดิ มัวแต่บูนไง วิ่งบูนทั้งเกมสนุกเรียบร้อย โทษไอ้ตัวนู้นเลยครับมัวแต่วิ่งบูน เรียบร้อย บูนอย่างเดียวตาย มันบูนไม่หยุดเลยครับผมมาจุดโทรไอ้ผมมาบับดับกี่ทีมันก็มาบูนดับแล้วก็บูน ชิบหายละ ไม่ได้เล่นแล้วอย่างงี้ไอสัตว์ มันไปไหนแล้ววะทุกคน เฮ้ยเฮียไม่ใช่เจอหลุมนะชิบหายเลยนะแปลกๆนะแปลกๆแปลกๆ ใส่เซตคามุยมาแต่ว่ามันไม่ยอมใส่กัดไม้มา อูไม้เยอะชิบหายว่ะทุกคนเล่นยากเนาะตัวเดิน ถ้าเขาเล่นไม่พลาดก็รอด3อ่ะผมว่าอาจจะได้แค่คนเดียว ดูดิโหผมไม่ได้กระทืบเลยนะ มีบูนโอ้โหไม่มีบูน2คนเลยด้วยครับทุกคน ไอ้เหี้ยคือมันมีบูน2คนเลย
ไม่ได้